สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อวานดูข่าวนะครับไฮโซ ปอหรือนายปอ นะครับซึ่งเป็นคนขับเรือ ในวันเกิดเหตุนะครับ ไปยื่นคำร้องต่อศาลครับจังหวัดนนทบุรีขอ เรือสปีดโบ๊ทซึ่งเป็น พยานวัตถุสำคัญในคดีแตงโมขอคืนจากอัยการอัยการไม่ยอมคืนก็เลยต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอคืนของกลางโดยอ้างว่ามีความจำเป็นจะต้องเอาเรือนั้นไปทำประโยชน์จอดทิ้งไว้จะเสียหาย พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีอัยการดาวยื่นคำร้องคัดค้านทันทีว่า เรือดังกล่าวเป็นวัตถุพยานสำคัญ คดียังไม่จบสิ้น อาจมีความจำเป็นจะต้องมีการตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมดังนั้น นะครับจึงขอคัดค้านการคืนของกลาง หลักกฎหมายแล้วก็เป็นดุลพินิจของศาลครับว่าศาลจะให้คืนหรือไม่ ก็รอฟังคำสั่งศาลนะครับว่า ศาลจังหวัดนนทบุรีจะคืนเรือสปีดโบ๊ท ที่แตงโมนั่งมาแล้วตกน้ำตายนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องการคืนของกลางนะครับถ้าตำรวจไม่คืนอัยการไม่คืนก็ไปยื่นต่อศาลได้อันนี้ก็ นะ เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ก็ ดูกันต่อไปครับ คดีแตงโม ยังไม่จบไม่สิ้นมีคดีแตกย่อยเยอะแยะมากมายเห็นว่าคลิปนี้ให้ความรู้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ